เป็นอะไรที่บ้านเรารอมาหลายปีมากนะฮะเพราะว่าคือตั้งแต่มีเรื่องมาตั้งแต่ตอนแรกที่หลายคนทราบข่าวเรื่องปัญหาในครอบครัวอะไรเงี้ยตั้งแต่คุณพ่อออกมาพูดตอนแรกเมื่อ ห้าหก ปีที่แล้วว่าถูกปลอมลายเซ็นมันก็ไม่มีความชัดเจนหลายคนก็อาจจะสงสัยว่าเอ๊ะสรุปมันยังไงอะไรเงี้ยก็มีข่าวลือมากมายว่า
ค่ะ
คุณพ่อเป็นอัลไซเมอร์เซ็นเองจำไม่ได้อะไรเงี้ยแต่สุดท้ายวันนี้ก็คือเรา ครอบครัวเราก็ได้รับความเป็นธรรมแล้วแล้วมันก็ชัดเจนแล้วว่าสิ่งที่คุณพ่อพูดมาตลอดเมื่อ ห้าหก ปีที่แล้วมันเป็นความจริงหมดว่าทุกเรื่องคุณพ่อโดนปลอมลายเซ็นทั้งหมดในเรื่องของการโอนหุ้นวิน
ในฐานะที่คุณกรณ์เองอยู่กับคุณพ่อตลอดเวลาวินาทีที่คุณพ่อ
ครับ
รับทราบว่าศาลพิพากษาแล้วว่าทุกอย่างมันปลอมคุณพ่อเป็นยังไงบ้าง
พ่อก็สบายใจเพราะว่าคือคืออันหนึ่งก็คงเป็นอันหนึ่งที่กินใจคุณพ่อมาตลอดว่าเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นก็ไม่มีใครอยากเกิดขึ้นและอย่างหนึ่งคือเหมือนว่าแบบทำไมไม่มีใครเชื่อพ่อว่าพ่อบอกว่าพ่อไม่ได้เซ็นจริงๆครับ
ในวันนี้ก็เรียกว่าทุกอย่างพิสูจน์ชัดเจนไปหมด
ใช่ครับใช่ครับ
เราในฐานะลูกที่ผ่านมาดูแลคุณพ่อยังไงบ้างเจ็ดปีที่ผ่านมาปัญหาในครอบครัวค่อนข้างที่จะ
ก็จริงๆเป็นปัญหาที่หนักที่สุดในชีวิตก็แล้วกันเพราะว่าไม่ใช่สำหรับตัวผมเองแต่กับคุณพ่อเองด้วยเพราะว่าคุณพ่อก็ทั้งสภาพจิตใจทั้งอะไรทั้งน้ำนองน้ำหนักก็ลดไปเยอะแต่ตอนนี้ก็เริ่มกลับมาปกติขึ้นก็โชคดีที่มีลูกผมมาเป็นยาใจนะฮะก็คือว่าเราก็ในฐานะลูกเราก็ทำหน้าที่ลูกให้ดีที่สุดแล้วก็เชื่อว่าน่าจะเป็นสิ่งที่คุณแม่ต้องการที่สุดก็คือจุดสำคัญก็คือว่าสุดท้ายเรื่องคดีความก็เรื่องคดีความดำเนินกันไปแต่ว่าเราไม่ได้จะมาทำคดีความด้วยความโกรธแค้นอะไรแต่สุดท้ายเราต้องการทวงความเป็นธรรมให้พ่อเราแค่นั้นเอง
เจ็ดปีที่ผ่านมามันหนักหนาสาหัสขนาดไหนคะ
ก็หนักมาก ใช่เพราะมันเป็นมันไม่ใช่เป็นเรื่องธุรกิจอะไรแต่มันเป็นเรื่องของความรู้สึกล้วนๆเลยอะไรเงี้ยแล้วก็แบบว่าก่อนหน้านี้ก่อนจะมีปัญหาก็เราก็เป็นครอบครัวที่สนิทกันมากแล้วไม่เคยมีปัญหาอะไรกันเลยอะไรเงี้ยครับก็ไม่คิดว่าจะมีวันนี้และจะมาถึงจุดนี้จริงๆ
ทำไมทางครอบครัวถึงได้บอกว่าถ้าวันนี้ทำได้ยังไงแบบมีการแบบ
เพราะลูกทุกคนคือ เรียกว่ารักและเทิดทูนคุณแม่มากคุณแม่พูดอะไรคำเดียวทุกคนจะหยุดหมด ใช่ แม่เป็นคนเด็ดขาดแล้วก็คุณแม่จะเลี้ยงลูกด้วยความเข้าใจด้วยเหตุผลเราจะไม่เคยโดนตั้งแต่เล็กเราไม่เคยโดนตีอะไรเงี้ยทุกอย่างจะคือพูดด้วยเหตุผลและอธิบายหมดนะคือทุกคน เชื่อฟังแม่จริงๆครับ
แต่เหมือนหลังจากนี้มันก็ยังไม่ได้จบไปซะทีเดียวใช่ไหม
ใช่ใช่มันก็เหมือนค่อยๆเคลียร์ไปทีละปมแต่อย่างน้อยคือ อย่างเรื่องนี้มันเป็นเรื่องปมใหญ่ของทุกคดีว่าแบบว่าเพราะทุกคดีมันเกี่ยวข้องกับเรื่องปลอมลายเซ็นหมดแต่อันนั้นมันเป็นเหมือนเป็นเขาเรียกว่าอะไรฮะปมใหญ่ที่สุดในก้อนนี้ถ้ามันเริ่มแกะได้ก็หวังว่าในอนาคตทุกอย่างมันจะค่อยๆคลี่คลายไปครับ
ตอนนี้เรียกว่าคดีสักกี่เปอร์เซ็นต์แล้วคะที่ได้ดำเนินการ
อย่างที่เรียนไปก็คือว่าอย่างทุกคดีมันเกี่ยวข้องกับเรื่องปลอมลายเซ็นหมดเพราะนั้นคืออันนี้มันพอมันชัดแล้วว่ามันเป็นเอกสารปลอมจริงๆเนี่ยเอ่อมันคงจะมีความคลี่คลายได้ง่ายขึ้นอะไรเงี้ยแต่รายละเอียดเนี่ยอาจจะต้องขอปรึกษาท่านเพราะจริงๆคำพิพากษาเราก็เพิ่งได้มาเหมือนกันครับอาจจะต้องทำการบ้านก่อน
มีเรื่องไหนที่กังวล
จริงๆไม่มีอ่ะจริงๆเรื่องนี้กังวลสุดแล้วก็สบายใจสุดแล้วก็คือเรื่องนี้แหละครับเพราะว่าคืออย่างน้อยคือความจริงมันก็ชัดแล้วว่าว่าสิ่งที่บ้านเราพูดมาตลอดมันเป็นความจริงอะไรเงี้ยครับ
อย่างทิศทางต่อไปของเคสนี้เอง ว่าในในในเครือจะเป็นยังไงต่อไป
ครับ ก็ตั้งแต่มีเรื่องกันก็ชัดเจนว่าทุกวันนี้ธุรกิจของครอบครัวก็คือเหลือแค่สองคนก็คือผมกับคุณกฤษเท่านั้นอะไรเงี้ยครับก็ทางทางบ้านนู้นก็แยกออกไปชัดเจนอะไรเงี้ยครับไม่ได้เกี่ยวข้องกันครับ
สภาพจิตใจของทางคุณกรณ์เองนะคะ
ก็ ดีขึ้นดีขึ้นก็คือปีแรกๆจะยากนิดนึงแต่ว่าปัจจุบันก็คือถามว่ามันหายร้อยเปอร์เซ็นต์ไหมหรอครับแต่ว่ามันเราก็คือทำใจ move on แล้วเราก็โฟกัสในสิ่งที่ สำคัญกับชีวิตเราก็คือเรื่องของการดูแลคุณพ่อให้ดีที่สุดครับ
อย่างตอนนี้ถามถึงเรื่องครอบครัวบ้างอย่างตอนนี้น้องภูริเองก็น่ารักมากใช่ไหม
ครับ ครับก็
แผนคนที่สองยังยังมีอยู่
ก็ยังพยายามอยู่ครับก็ถ้าจริงหมดเรื่องเครียดแล้วคนที่สองก็น่าจะมาเร็วขึ้นครับ
จะภายในปีนี้ทันไหมคะหรือว่าปีหน้า
ก็พยายามอยู่ครับพยายามอยู่ครับ
อยากได้เป็นเป็น
จริงๆได้หมดเพราะว่าคือส่วนตัว ตั้งแต่ก่อนแต่งงานอยากได้ลูกชายถ้าถือว่าได้แล้วที่เหลือก็คือเป็นโบนัสหมดครับ
อันนี้ได้มีการพูดคุยปรึกษากับทางคุณหมอหรือว่าอะไรหรือยัง
ปรึกษาแล้วแต่ว่าหมอก็อยากให้เป็นเรื่องของธรรมชาติก่อนเพราะว่าเป็นเรื่องของ การเอ่อ recover อะไรทุกอย่างการคลอดมันจะง่ายกว่าเยอะอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ ทางพี่ลิต้าเองก็โอเคใช่ไหมคะไฟเขียว <laughs> ค่ะ
ไฟเขียวแล้ว ขอบคุณมากเลยนะครับ